สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เคล็ดลับอายุยืน กับผมดรธนวัฒน์เจริญครับหากตื่นนอนตอนเช้าแล้ว คุณรู้สึกปากแห้งผากและมีอาการชาจีจีที่ปลายนิ้วมือและนิ้วเท้า นั่นคือสัญญาณว่าหลอดเลือดของคุณกำลังกรีดร้อง ขอความช่วยเหลืออยู่นะครับ ยิ่งเมื่อลมหนาวเริ่มพัดมาเยือน ก็ยิ่งมีผู้สูงอายุมาเคาะประตูห้องตรวจของผมกันแน่นขนาด เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นกรณีศึกษาจริงของ คุณตาสมชาย วัย เจ็ดสิบหก ปีครับ คุณตาสมชายขึ้นชื่อว่าเป็นคนแข็งแรงประจำหมู่บ้าน แกมักจะอวดว่าระบบย่อยอาหารของแกดีมาตั้งแต่เกิด เมนูโปรดทุกเช้าคือข้าวต้มร้อนๆ กินคู่กับปลาเค็ม หรือของหมักดอง และตบท้ายด้วยความสุขเพียงอย่างเดียวของแก นั่นคือกาแฟซอง สาม in หนึ่ง รสหวานมัน สอง ซองครับ ภายนอกแกดูไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ภายในร่างกายของคุณตาสมชาย โดยเฉพาะตับอ่อนและหลอดเลือดกำลังส่งเสียงกรีดร้องแบบไม่มีเสียงออกมาทุกเช้า ในที่สุดเมื่อเดือนที่แล้ว ขณะที่คุณตาสมชายลุกจากที่นอนตอนเช้า ขาของแกก็เกิดอ่อนแรงจนทรุดฮวบลงไป ผลการตรวจวินิจฉัยพบว่าเป็นภาวะแทรกซ้อน จากเบาหวานระยะเริ่มต้น ปัญหาคืออะไรกันแน่ เป็นเพราะกาแฟซองอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ สาเหตุที่แท้จริงคือการละเลย สภาพแวดล้อมพิเศษในช่วงเช้าของฤดูหนาว ครับฤดูหนาว หรืออากาศเย็น เป็นฤดูที่โหดร้ายที่สุดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เมื่ออากาศเย็นลง หลอดเลือดในร่างกายของเรา ซึ่งเปรียบเสมือนท่อน้ำประปา จะหดตัวลงอย่างเต็มที่เพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกาย ไม่ให้สูญเสียความร้อน ท่อน้ำแคบลง แต่กิจกรรมทางกายน้อยลง จนเลือดมีความข้นหนืด เมื่อเลือดข้นๆพยายามจะไหลผ่านท่อแคบขาด แรงดันก็ย่อมสูงขึ้นเป็นธรรมดา ข้อมูลสถิติจากสมาคมโรคเบาหวาน เผยให้เห็นความจริงที่น่าตกใจครับ ในช่วงฤดูหนาว ระดับน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารของผู้ป่วยเบาหวาน จะสูงกว่าฤดูอื่นเฉลี่ยถึง ยี่สิบ มก เดซิลิตร นี่ไม่ได้หมายความแค่ตัวเลขสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่มันคือคำเตือนว่าผนังหลอดเลือดของคุณกำลังรับแรงดันมหาศาล และกลายเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดคือ ตอนเช้าช่วงท้องว่าง ครับ ตลอดทั้งคืนร่างกายเรานอนหลับ โดยไม่ได้ดื่มน้ำแม้แต่อึกเดียว ทำให้ความหนืดของเลือดสูงขึ้น แล้วถ้ามาเจอกับอาหารเช้าที่ผิดวิธี จนเกิดภาวะน้ำตาลพุ่งสูง sugar spike ก็ไม่ต่างอะไรกับการราดน้ำมันลงบนกองเพลิงเลยครับ หลายคนคงเคยได้ยินจากรายการต่างๆ ว่าให้กินนั่น ห้ามกินนี่ แต่กลับไม่รู้หลักการพื้นฐานว่าทำไมร่างกายของเราถึงมีระดับน้ำตาลเหวี่ยงขึ้นลงเหมือนรถไฟเหาทุกเช้า คนไทยเรามีตับอ่อนที่อ่อนแอกว่าชาวตะวันตกโดยกำเนิด ดังนั้นจะดูแลแบบชาวตะวันตกเป๊ะๆ ไม่ได้เด็ดขาด ปัญหานี้แก้ไม่ได้ถ้าไม่เข้าใจครับ วันนี้ผมจึงเตรียมข้อมูลมาฝาก ผมจะเปิดเผย ใบสั่งยาฉบับพิเศษ ที่ผมได้เรียนรู้จากการรักษาคนไข้มากว่า ยี่สิบ ปี ไม่ใช่เรื่องยาปฏิชีวนะ กลิ่นฉุนในโรงพยาบาลนะครับ แต่เป็นเรื่องของชาแก้วเดียวที่ดื่มทันที หลังลืมตาตื่นจะช่วยละลายหลอดเลือดที่แข็งตัวได้อย่างไร ไม่ใช่แค่ไข่ต้ม แต่เป็นลำดับการขยับตะเกียบกินข้าวแบบไหน ที่จะปกป้องตับอ่อนได้ และกิจวัตรปาฏิหาริย์สิบ นาทีในตอนเช้าที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้หกฮาฟโดย ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ผมรับประกันครับลองทำตามเนื้อหาที่ผมบอกวันนี้แค่ สาม วัน อาการชาที่มือเท้าจะอุ่นขึ้น หัวใจที่ตื้อๆทุกเช้าจะรู้สึกโล่งสบายขึ้นทันที คุณตาสมชายก็ใช้วิธีนี้จนค่าระดับน้ำตาล สะสม เอช บี เอ หนึ่ง ซี กลับมาเป็นปกติได้ครับ ก่อนจะเริ่มเข้าเรื่อง เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงถึง หนึ่งร้อย ปี ช่วยกดปุ่มไลค์สักครั้ง และพิมพ์คำว่า สุขภาพ ลงในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับคำมั่นสัญญาเล็กๆ ของคุณคือก้าวแรกในการรักษาสุขภาพครับ เอาล่ะครับ เรามาไขความลับทีละข้อกันว่าทำไมร่างกายเราถึงประกาศภาวะฉุกเฉินทุกเช้าหน้าหนาว ทุกท่านครับ มีพฤติกรรมอะไรบ้างไหมครับ ที่ทำไปโดยไม่รู้ตัว เพราะคิดว่าดีต่อร่างกาย หรือทำเพราะข้ออ้างว่าน้ำตาลตก ผมขอพูดตามตรงเลยนะครับ นับจากนี้ไป พฤติกรรม สาม อย่างนี้ ห้ามทำเด็ดขาดในเช้าฤดูหนาว ถ้ายังทำอยู่ ต่อให้กินยาดีแค่ไหนก็เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำครับ ข้อที่ หนึ่ง การดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่น หรือกาแฟซอง สาม อิน หนึ่ง ตอนท้องว่าง อ้าวคุณหมอ น้ำผึ้งอุ่นๆ สักแก้วตอนเช้าเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะไม่ใช่เหรอ มีคนสงสัยใช่ไหมครับครับ สำหรับคนหนุ่มสาวที่สุขภาพดี อาจจะใช่ แต่สำหรับวัยเราที่กังวลเรื่องเบาหวาน มันคือ ยาพิษ ครับ เมื่อกระเพาะที่ว่างเปล่ามาทั้งคืน ได้รับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวในรูปแบบของเหลว จะเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับการราดน้ำมันเบนซิน ลงบนฟืนที่แห้งสนิทครับ การดูดซึมจะเร็วมากจนตับอ่อนรับมือไม่ไหว และระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นในแนวดิ่ง โดยเฉพาะเมื่ออายุเกิน หกสิบ ปี ความสามารถในการหลั่งอินซูลินจะลดลง การดื่มกาแฟซองหวานๆในตอนนี้ จึงไม่ต่างอะไรกับการทรมานตับอ่อน ด้วยการบีบคั้นมันอย่างรุนแรงครับ ข้อที่ สอง การงดอาหารเช้าเพราะไม่หิว นี่คือความเข้าใจผิดที่อันตรายมากครับ ไม่กิน น้ำตาลก็คงไม่ขึ้นหรอกมั้ง ผิดถนัดครับ ร่างกายเราจะประกาศภาวะฉุกเฉิน ฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลคอร์ติซอลจะถูกหลั่งออกมา และเจ้านี่จะไปสั่งการที่ตับว่า ตอนนี้ฉุกเฉิน รีบปล่อยน้ำตาลในสต็อกออกมาเดี๋ยวนี้ ดังนั้นถึงแม้จะอดมื้อเช้า แต่พอวัดน้ำตาลตอนเที่ยงกลับพบว่าค่าสูงขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ข้อที่ สาม การออกไปเดินรับลมเย็นตอนท้องว่าง อากาศเย็นตอนเช้าคือตัวการหลักที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวครับ การออกไปตากลมเย็นๆ ออกกำลังกายทั้งที่ท้องว่าง จะทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูง และร่างกายจะพยายามสะสมไขมันมากขึ้น เพื่อรักษาพลังงาน แล้วทำไมเราถึงควบคุมน้ำตาลยากจังเลยในตอนเช้า ไม่ใช่แค่เพราะอาหารครับ แต่เป็นเพราะบอยเลอร์อัตโนมัติ ในร่างกายเราทำงานครับ ในทางการแพทย์เราเรียกว่า ปรากฏการณ์รุ่งอรุณ dawn phenomenon ช่วงที่คุณหลับตอนตีสามถึงหกโมงเช้า ร่างกายจะเตรียมพร้อมสำหรับการตื่น สมองจะสั่งการให้เพิ่มอุณหภูมิ ร่างกายที่ลดลงตอนนอน เอาล่ะ เดินเครื่องบอยเลอร์ได้ ตอนนี้แหละครับที่ฮอร์โมนกระตุ้นต่างๆ เช่นอะดรีนาลีน และโกรทฮอร์โมน จะหลั่งออกมาและปล่อยกลูโคสที่สะสมไว้ในตับเข้าสู่กระแสเลือด ปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ในคนสุขภาพดี จะมีอินซูลิน เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ คอยปรับไม่ให้บอยเลอร์ร้อนเกินไป แต่ในผู้ป่วยเบาหวานหรือกลุ่มเสี่ยง ตัวควบคุมนี้เสียครับ บอยเลอร์ทำงานไม่หยุดจนห้องร้อนชา แต่ไม่มีใครมาหรี่ไฟให้ ผลก็คือ ตื่นมาท้องว่างๆ แต่น้ำตาลพุ่งปรี๊ดไปแล้ว จากงานวิจัยพบว่าผู้ป่วยเบาหวาน จะมีระดับน้ำตาลสูงขึ้นเองเฉลี่ย สิบหก มอเดซิลิตรในช่วงกลางคืน นอกจากนี้เราคนไทยและชาวเอเชีย ยังมีโชคชะตาที่น่าเจ็บใจแต่ต้องยอมรับอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นคือ ขนาดของหม้อต้มที่ต่างกัน จากผลการวิจัยของทีมแพทย์โรงพยาบาลชั้นนำพบข้อเท็จจริงที่น่าตกใจครับ แม้จะมีส่วนสูงและน้ำหนักเท่ากับชาวตะวันตก แต่ขนาดตับอ่อนของคนไทย เอเชีย เล็กกว่าชาวตะวันตกถึง สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์และที่แย่กว่านั้นคือ ความสามารถในการหลั่งอินซูลินลดลงถึง สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เปรียบเทียบง่ายๆครับ ตับอ่อนของฝรั่งเหมือนหม้อต้มซุปใบยักษ์ แต่ตับอ่อนของคนไทยเราเหมือนหม้อดินเผาใบเล็กๆ สำหรับหม้อใบยักษ์ใส่ฟืนเข้าไปเยอะแค่ไหน เร่งไฟแค่ไหน น้ำก็ไม่ค่อยล้น แต่ถ้าเราเทข้าวและน้ำตาลปริมาณเท่ากันลงในหม้อดินใบ เล็กๆๆล่ะครับ แป๊บเดียวก็เดือดปุดๆ และล้นทะลักออกมา นี่คือสาเหตุที่ทำไมคนไทยถึงไม่อ้วนมาก ก็เป็นเบาหวานได้ง่าย และแค่เผลอนิดเดียว ตอนเช้าน้ำตาลก็พุ่งกระฉูด คุณตาสมชายที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้น ก็ไม่รู้ทฤษฎีหม้อดินใบเล็กนี่แหละครับ หม้อที่ติดตัวมาก็เล็กอยู่แล้ว แถมหน้าหนาวไม่ค่อยขยับตัวเพราะหนาว แต่กลับเทเชื้อเพลิงชั้นดีอย่างกาแฟซองลงไปทุกเช้า ตับอ่อนจึงทนไม่ไหว และประกาศสไตรค์หยุดงาน แถมหน้าหนาวระบบประสาทซิมพาเทติกยังตื่นตัวเพื่อสู้กับความหนาว ทำให้ฮอร์โมนเพิ่มน้ำตาลหลั่งออกมาอีก เรียกว่าเจอศึกหนัก สองถึงสาม ทางเลยครับ เอาล่ะครับ รู้สาเหตุแล้วใช่ไหมครับ ตับอ่อนของเราคือหม้อดินใบเล็กที่บอบบาง และทุกเช้าร่างกายเรากำลังเร่งบอยเลอร์อยู่ แล้วเราจะจัดการให้หม้อใบเล็กนี้เย็นลง และไม่ล้นได้อย่างไร มีวิธีสุดยอดที่จะแก้ปัญหานี้ได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาเบาหวาน ไม่ต้องเสียเงินสักบาท แค่เปลี่ยนลำดับบนโต๊ะอาหารมื้อเช้าครับ ถ้าใครรู้สึกว่า อุ้ย นี่มันฉันเลย อย่ากังวลครับ แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูแล้วบอกว่า เฮ้ย เขาบอกว่าตับอ่อนพวกเราเป็นหม้อดินใบเล็กว่ะ การรู้ไปพร้อมกันจะช่วยให้ดูแลสุขภาพได้ง่ายขึ้น ครับเอาล่ะครับ ทุกท่านรอมานานแล้ว นับจากนี้ผมจะเปิดเผย สาม วิธีแก้ไขที่เป็นรูปธรรม เพื่อปกป้องตับอ่อน อันแสนมีค่าและคุมน้ำตาลตอนเช้าให้อยู่หมัด วิธีนี้เป็นสิ่งเดียวกับที่ผมให้เป็นการบ้านคนไข้ในห้องตรวจ ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องกินยาเพิ่ม แค่เปลี่ยนลำดับครับ วิธีที่หนึ่งทันทีที่ลืมตาตื่น ให้ดื่มน้ำสิ่งนี้ครับ นั่นคือ ชาปักคีอึ้งกี่ อุ่นๆหรือ ชาใบอินทนิลบานาบะครับ ตื่นเช้ามาแปรงฟันให้สะอาดก่อน แล้วต้มน้ำผสมน้ำเย็นให้พออุ่นๆ ดื่มช้าช้าๆสักหนึ่งแก้ว สองร้อยมลทำไมต้องเป็นสองอย่างนี้ อย่างแรก ชาปักคี อึ้งกี ในทางสมุนไพรคือตัวช่วยบำรุงกำลัง แต่สำหรับคนเป็นเบาหวาน มันคือผู้พิทักษ์ไตครับ เวลาน้ำตาลสูง เลือดจะข้นหนืดทำให้เส้นเลือดฝอยที่ไตเสียหายได้ง่าย ปักคีจะช่วยขับปัสสาวะ และลดโปรตีนรั่วในปัสสาวะครับ แต่ตัวเอกที่ปราบน้ำตาลตัวจริงคือ ชาใบอินทนิล บานาบา ครับ ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูนัก เป็นพืชเขตร้อนที่มีสารโคโรโซลิก corosolic acid อยู่ ผมเรียกสารนี้ว่าตำรวจจราจรในหลอดเลือดครับ เมื่อถนนสายเลือดมีรถยนต์ชื่อ น้ำตาลติดแหงกขยับไม่ได้ คุณตำรวจคนนี้จะเป่านกหวีดจัดระเบียบ อ้าว อย่ามาออตรงนี้ เข้าไปจอดในโรงจอดรถ เซลล์ เดี๋ยวนี้ โคโรโซลิกช่วยเปิดประตูเซลล์ให้น้ำตาลเข้าไปได้ ทำให้ลดระดับน้ำตาลหลังอาหารได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์จึงได้ฉายาว่า อินซูลินจากพืช ครับ ข้อควรระวังเดียว ชาใบอินทนิโลมีประสิทธิภาพดีมาก ใครที่กินยาเบาหวานโรงพยาบาลอยู่แล้ว ถ้าดื่มเยอะเกินไปอาจเกิดภาวะน้ำตาลต่ำ ไฮโปกลิซีเมียได้ ดังนั้นช่วงแรกให้ชงจางๆ ดื่มแค่วันละแก้วพอนะครับ ถ้าร่างกายปรับตัวได้ค่อยเพิ่มครับ วิธีที่ สอง ติดตั้ง ตะแกรงกรอง ในกระเพาะอาหารตอนกินข้าวเช้า ฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมครับ หมายถึงให้เปลี่ยนลำดับการกิน ครับ ปกติเราตักข้าวคำโต เข้าปากแล้วตามด้วยกับข้าวใช่ไหมครับ วันนี้ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ครับ ต้องกินผักก่อนเสมอ ครับ นั่งโต๊ะปุ๊บ อย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อข้าว ให้คีบผักกาด แตงกวา หรือผัดผักบุ้งเข้าปากก่อน นี่คือการติดตั้งตะแกรงกรองครับ เส้นใยอาหาร ไฟเบอร์ จากผักจะไปปูพื้นกระเพาะเหมือนตาข่ายถี่ๆ เมื่อแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตตามลงไป ก็จะไปติดตาข่ายนี้ทำให้ย่อยและดูดซึมช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ต่อจากผัก ให้กิน โปรตีนครับ เช่น ไข่ต้ม เต้าหู้หรือปลา เมื่อโปรตีนเข้าไป ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมน จี แอล พี หนึ่ง ซึ่งเป็นสารตัวเดียวกับในยาฉีดลดความอ้วนที่ขาดตลาดนั่นแหละครับ ฮอร์โมนนี้จะส่งสัญญาณบอกสมองว่า เจ้านาย อิ่มแล้ว หยุดกินได้แล้ว สุดท้ายค่อยกิน ข้าวครับ ลองกินย้อนสอนแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น ทีมวิจัยมหาวิทยาลัยคอร์เนล สหรัฐทดลองแล้วพบว่า การกินแฮมเบอร์เกอร์โดยกินผักและเนื้อก่อน แล้วค่อยกินขนมปังทีหลัง ระดับน้ำตาลลดลงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับกินขนมปังก่อนครับ อาหารเหมือนเดิมเป๊ะ แค่เปลี่ยนลำดับ ผลลัพธ์เท่ากับกินยาไปเม็ดหนึ่งเลยครับ วิธีที่ สาม วางช้อนแล้วรอ สามสิบ นาที จากนั้น ป้อนอาหารให้กล้ามเนื้อ กินอิ่มแล้วก็ โอ้ย อิ่มจัง แล้วเอนหลังดูทีวีใช่ไหมครับ วินาทีนั้นหลอดเลือดคุณกำลังถูกดองด้วยน้ำเชื่อมครับ ผ่านไป สามสิบ นาทีหลังอาหารคือกุญแจสำคัญ เพราะเป็นช่วงที่น้ำตาลที่ย่อยแล้วทะลักเข้ากระแสเลือด เวลานี้แหละครับ ให้เดินแค่ สิบ นาที ไม่ต้องใส่ชุดกีฬาออกไปไหน เดินวนไปวนมาในห้องนั่งเล่น หรือเขย่งส้นเท้าขึ้นลง ขณะล้างจานก็ได้ทำไมถึงสำคัญ เพราะกล้ามเนื้อต้นขา และน่องของเราคือ ฟองน้ำยักษ์ ครับ เมื่อเราขยับ กล้ามเนื้อจะหดและคลายตัว ดูดซับน้ำตาลที่ลอยในเลือดเหมือนฟองน้ำ ดูดน้ำ และที่เจ๋งกว่านั้นคือ ช่วงนี้กล้ามเนื้อไม่ต้องง้ออินซูลินครับ มันขโมยน้ำตาลไปใช้เองเลยทำให้ตับอ่อนได้พัก คุณตาสมชายตอนแรกก็ไม่เชื่อ หมอ กินอะไรก่อนหลังลงท้องไป ก็ผสมกันหมด จะมีประโยชน์อะไร แต่ผมบอกให้ลองดูสักอาทิตย์เดียว ตื่นมาดื่มชาอุ่น กินผักเคี้ยวตุ้ยๆก่อนข้าว แล้วเดินวนดูข่าวในบ้าน หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป แกกลับมาบอกว่า หมอครับ ปกติกินข้าวเช้าเสร็จจะง่วงต้องงีบ แต่เดี๋ยวนี้ตาสว่างเลย อาการง่วงหลังอาหารฟู้ดโคม่าหายไป คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด ว่าภาวะน้ำตาลพุ่งสไปถูกจัดการแล้วครับ เป็นไงครับ ไม่ต้องเสียเงินเลยใช่ไหมครับ เอาเงินค่าอาหารเสริมแพงๆ ไปซื้อผักสดที่ตลาด กับชาใบอินทนิลสักกล่องก็พอ สาม วิธีที่บอกไปวันนี้ ไม่ใช่ให้เริ่มพรุ่งนี้ แต่เริ่มมื้อเย็นนี้เลยครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ กดแชร์ให้คนในครอบครัวด่วน โดยเฉพาะคุณสามีหรือภรรยาที่ดื้อ ชอบกินข้าวนำก่อน ให้ดูคลิปนี้เลยครับ รู้วิธีแล้วนะครับ ดื่มชา ลำดับการกิน การเดิน แต่พอถึงพรุ่งนี้เช้า เอ๊ะ ต้องดื่มน้ำก่อน หรือกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวจะงง ผมเลยสรุปเป็นสูตรเดียวให้จำง่ายๆครับ เรียกว่ากฎ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ครับ คุณตาสมชายเขียนเลขนี้ ติดตู้เย็นเลยครับ สมมุติตื่น หกสามศูนย์นะนะ สามสิบ นาทีแรก หลังตื่น เข้าห้องน้ำเสร็จ ดื่มชาปักขี หรือชาอินทนีอุ่นๆ แล้วรอ สามสิบ นาที อย่าเพิ่งกินข้าว ให้เวลาชาซึมซับไปปลุกตับอ่อนว่า เฮ้ย เตรียมตัวนะ น้ำตาลจะมาแล้ว ช่วงนี้ก็พับผ้าห่ม เปิดหน้าต่างรับลม อาบน้ำแต่งตัว พอดีเป๊ะ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ไหนกินข้าว จำลำดับได้ไหมครับ ผัก คือมากกว่าโปรตีน คือมากกว่าข้าว สามสิบ นาทีที่สอง กินเสร็จประมาณ เจ็ดสามศูนย์ นาฬิกา วางช้อนแล้วห้ามนอน ห้ามหลับเด็ดขาด ให้เวลากระเพาะทำงาน สามสิบ นาที ล้างจาน ดูข่าว เก็บโต๊ะ สิบ นาทีสุดท้าย พอ แปดศูนย์ศูนย์ นั่น นี่คือเวลาที่น้ำตาลกำลังจะพุ่งสตาร์ทเครื่อง ให้ใช้เวลาแค่ สิบ นาที เดินในบ้านหรือทำท่าสควอตเบาๆ น้ำตาลที่กำลังจะขึ้นจะโดนพี่กล้ามเนื้อแย่งไปหมด ง่ายไหมครับ ตื่นรอ สามสิบ กินเสร็จรอ สามสิบ แล้วเดิน สิบ แค่จับจังหวะนี้ให้ได้ครับ แต่ในการตรวจคนไข้ มักจะมีคำถามยอดฮิตจากผู้สูงอายุ ผมคัดมา สาม ข้อที่เข้าใจผิดกันบ่อย และอันตรายมากในหน้าหนาวครับ คำถามที่ หนึ่ง หมอ ป้าขยันนะ ตื่นตีห้า ไปเดินขึ้นเขา ไปสวนสาธารณะ อันนี้ไม่ออกกำลังเหรอ คุณป้าครับขอร้องล่ะครับ หยุดเดินขึ้นเขา ออกกำลังกายกลางแจ้งตอนเช้ามืดหน้าหนาวเดี๋ยวนี้ นี่ไม่ใช่ออกกำลังกาย แต่เป็นการเอาชีวิตไปเดิมพันครับ ตีสี่ถึงห้าคือช่วงที่อากาศเย็นที่สุด ร่างกายที่อุ่นๆในผ้าห่มมาเจอลมเย็นปะทะ เส้นเลือดจะหดตัว วูบทันที ความดันจะพุ่งปรี๊ด เส้นเลือดในสมอง หรือหัวใจที่เปราะบางอาจแตกหรือตีบได้ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง และหัวใจวายถูกหาม ส่งห้องฉุกเฉินมากที่สุดก็ช่วงเช้ามืดหน้าหนาวนี่แหละครับ ไปออกกำลังตอนสายๆ ที่แดดออกหรือทำในบ้านปลอดภัยกว่าร้อยเท่าครับ คำถามที่ สอง ผลไม้ดีต่อสุขภาพ กินล้างปากหลังข้าวได้ไหม ไม่ได้ครับ การกินผลไม้ล้างปากคือหายนะของคนเป็นเบาหวาน ข้าวก็ทำให้น้ำตาลเต็มหลอดเลือดแล้ว เติมน้ำตาลผลไม้เข้าไปอีก เลือดจะหนืดเป็นน้ำเชื่อมเลย แถมข้าวกับผลไม้ไปผสมกัน ในท้องจะเกิดการหมักแก๊ส ท้องอืดอีก อยากกินผลไม้ให้กิน ก่อนอาหาร สามสิบ นาที หรือกินเป็นอาหารว่างระหว่างมื้อ ครับ และห้ามปั่นแยกกาก ต้องเคี้ยวทั้งกากใหญ่ ส้มวันละ สอง ลูก หรือแอปเปิลครึ่งลูก พอดีแล้วครับ คำถามที่ สาม หน้าหนาวส้นเท้าแตก เลือดซิบซิบไม่เป็นไรมั้ง เป็นครับ สำหรับคนเป็นเบาหวาน เท้าสำคัญยิ่งกว่าหน้าตาครับ น้ำตาลสูงทำให้ปลายประสาทชา เลือดไหลเวียนไม่ดี เป็นแผลที่เท้าแล้วไม่รู้สึกเจ็บ หน้าหนาวส้นเท้าแตกเป็นรอง เชื้อโรคจะเข้าไปเกิดการอักเสบ เผลอเผลอลามเป็นแผลเบาหวาน diabetic foot จนอาจต้องตัดนิ้วหรือเท้าได้ น่ากลัวมากครับ วันนี้อาบน้ำเสร็จ ก่อนทาครีมหน้า ให้ทาครีมที่เท้าก่อนเลย โบกครีมหนาๆ ใส่ถุงเท้านอน รักษาเท้าให้ชุ่มชื้นและอุ่นเสมอครับ เอาล่ะครับ วันนี้ผมบอกกฎ สามศูนย์สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์ และข้อควรระวัง สาม ข้อฟังเฉยๆ ไม่มีประโยชน์ครับ ใครที่ตั้งใจว่า พรุ่งนี้เช้าฉันจะลองทำดู ขอให้พิมพ์เลข หนึ่ง ตัวเดียวลงในคอมเมนต์ครับ เลข หนึ่ง นี้คือคำสัญญาที่คุณให้กับตัวเอง ว่าจะดูแลสุขภาพเป็นอันดับหนึ่ง และเป็นสัญญากับผมด้วย การเห็นคนอื่นพิมพ์เลข หนึ่ง จะช่วยให้รู้ว่าเราไม่ได้สู้คนเดียว คุณตาสมชายตอนแรกก็ขี้เกียจ แต่ตอนนี้ทำจนชินหลับตาทำได้แล้วครับ สร้างนิสัยแค่ สาม อาทิตย์ก็เปลี่ยนชีวิตได้ครับ สุดท้ายนี้เพื่อให้จำได้ขึ้นใจ ผมขอสรุปสั้นๆ สาม บรรทัด และอัปเดตอาการล่าสุดของคุณตาสมชายให้ฟังครับ ตื่นปุ๊บอย่าเพิ่งกินข้าว ดื่มชาปักคีหรือชาอินทนีอุ่นๆ ปลุกตับอ่อนก่อน กินข้าวต้องเคี้ยวผักก่อน ตามด้วยโปรตีน จบด้วยข้าว เพื่อสร้างตะแกรงกรองในท้อง วางช้อน สามสิบ นาที แล้วเดิน สิบ นาที ให้กล้ามเนื้อดูดน้ำตาลไปใช้ สาม ข้อนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ผลลัพธ์คือ ปาฏิหาริย์ครับ เบาหวานไม่ใช่โรคที่หายได้ด้วยยาอย่างเดียว แต่ถ้ารู้จักปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ร่างกายจะตอบแทนคุณแน่นอน คุณตาสมชายวัย เจ็ดสิบหก ยังทำได้ คุณก็ทำได้ครับ ไม่มีคำว่าสายเกินไป พรุ่งนี้เช้าคือโอกาสที่จะฟื้นฟูหลอดเลือดของคุณครับ พรุ่งนี้เช้าตื่นมา คุณจะคว้ากาแฟซอง หรือจะดื่มชาอุ่นๆ ที่ช่วยชีวิต ทางเลือกอยู่ที่คุณครับ แต่อย่าลืมว่านิสัยเล็กๆ ในวันนี้ คือพลังที่จะทำให้คุณเดินเหินได้คล่องแคล่วในอีก สิบ ปีข้างหน้า สุขภาพคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบให้ลูกหลานได้ครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างสดใส ฝากกดปุ่ม ติดตาม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมจะกลับมาพร้อมข้อมูลสุขภาพดีๆ ที่คัดมาเน้นๆ ในครั้งหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่แข็งแรงและมีความสุข ครับ ดรธนวัฒน์เจริญ สวัสดีครับ